สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลพี่น้อง
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมวันอาทิตย์นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็เด็กๆเสาร์อาทิตย์ หนูมาทำไมลูก หนูมาทำไมคะ
มาเล่นน้ำ
โอ้ยมาเล่นน้ำ มาแต่เช้าแต่เช้าขนาดนี้นะ โอ้ <laughs> มาแต่เช้าเลยเนาะรู้รู้ข่าวว่ามีสระว่ายน้ำ พี่ๆคะหลานๆอันเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นสิมาเล่นน้ำหลังบ้านค่ะพี่ๆบัดนี้เพิ่นก็มาแต่เช้าเลยบัดนี้ค่ะ มาแต่เช้าเอาโลดอัน ลุงเพิ่นมาส่ง นี่มาส่งหน้าบ้าน ปกติหลานสองคนนี้ก็สิอยู่นี่อยู่แล้วเด้อค่ะพี่ๆค่ะ เขาก็จะคลุกคลีอยู่กับพลอยกับคุณเจ กับครอบครัวพลอยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เขารู้ว่ามีสระว่ายน้ำเขามาแต่เช้าเลย อันคนหน่อยๆนี่ ตื่นขึ้นมาเขียวอยากมาเล่นน้ำเดี๋ยวพาพี่เพี้ยนไปดูข้างหลังบ้านนะ เมื่อวานซื้อต้นไม้อะไรมาบ้างเนาะค่ะเนาะอย่าเพิ่งมานะลูก อ่ะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมต้นไม้กันเมื่อวานพลอยได้อะไรมาบ้าง แล้วก็สระว่ายน้ำหลังจากเราเล่นเสร็จเราคลุมไว้ยังไงนะคะ พี่ๆอ่ะไปดูกันเลยค่ะ เสียงพลอยกับนี่ค่ะพี่ๆค่ะ หลังจากที่เราเล่นเสร็จนะคะ เราก็จะคลุมไว้แบบนี้เนาะคลุมไว้พลอยซื้อผ้ายางมาคลุมไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นลงอะไรอย่างนี้ก็ก็ช่วยได้ค่ะพี่ๆช่วยได้นะคะไอ้ผ้ายางตัวนี้ซื้อมาจากโกลบอลค่ะ มาทักทายกันเศร้าเมื่อนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งอ่าเก้าโมงแล้วค่ะ พี่ๆค่ะเก้าโมงเด็กๆก็สิตื่นมากก็สิมาหาพลอย อันนี้พลอยซื้อมาเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พลอยซื้อมาเมื่อวานจะมีหิน หินตกแต่งแล้วก็มีพวกดินนะคะ ดินที่เราจะเอามาปลูกนี่แหละค่ะ แล้วก็อ่าไอตัวผ้าผ้ายางนะคะ ผ้ายางตัวนี้จะสีดำเนี่ยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทพลอยซื้อมาจะเอามาปลูก่อนที่จะปูหินนะคะพี่ๆค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คืออ่าเนี่ยแหละค่ะ มันจะมีดอกจากต้นสักนะคะ ลงมา มันก็จะทำให้หินไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เห็นไหมคะ ดอกเขียวๆเนี่ยค่ะ มัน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 ลงมาเนาะนี่แหละพลอยปวดหัวตรงนี้แหละพี่ๆมันจะสวยไหมนี่นะคะ แล้วก็มีตัวหนอน อันนี้เขาเรียกว่าอิฐอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพลอยเรียกง่าย ๆว่าตัวหนอนเนาะค่ะเนาะจะเอามาอ่าจัดเนี่ยค่ะ ตรงตรงนี้ตืดตืดตืดถ้าไม่พอหรือพอยังไงเนี่ย หรือยังไงก็ตามแต่เดี๋ยวพลอยจะไปซื้อใหม่นะคะ พี่ๆคะอ่านี่นะคะ อันนี้ดอกไม้หรือต้นไม้ที่พลอยซื้อมาเมื่อวานนะคะ ต้นละ อันนี้ก็แปดร้อยบาทค่ะต้นอันนี้นะคะเขาเรียกเขาไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรแต่ที่รู้ๆเนี่ยโตช้ามาก หนูถามหนูก็เลยถามเจ้าของร้านว่าทำไมถึงแบบแปดร้อยบาทเนาะ อืมทั้งๆที่ต้นอื่นสวยกว่านะพี่ๆแต่ว่าต้นนี้มันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันแหละทีนี้เจ้าของร้านบอกว่า มันโตช้ามันโตช้ามันกว่าจะออกมาเป็นฟอร์มแบบนี้มันก็โตช้านะคะพลอยก็เลยเออใช่เพราะว่าที่บ้านพลอยมีต้นหนึ่งแล้วโตช้ามากนะคะพี่ๆนี่ เห็นไหมคะอันนี้พลอยเอามาปลูกด้วยบางทีไว้ทำสตงสเต็กก็จะได้ตัด ตัดเอาไปทำสเต็กนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวพลอยพามาดูพลอยพามาดูต้นไหนที่มันโตช้านะคะต้นแบบนี้แหละนะพี่ๆต้นแบบนี้เลยแปดร้อยบาท อันนี้ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวพลอยพาไปดู นะคะต้นที่มันโตช้ามากๆเลยนะคะ ต้นที่โตช้า นี่บรรยากาศ อันนี้นะคะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยมันไม่สวยเหมือนในรูปนะเพราะว่าพลอยไม่ได้มาทำการดูแลอะไรมากมันก็เลยไม่สวยนะคะพี่ๆค่ะนี่ เดี๋ยวพลอยจะต้องมาดูแลแล้วแล้วก็ทำจัดให้มันเป็นฟอร์มแบบนั้นแล้วเพราะว่าฟอร์มแบบนี้มันไม่สวยแล้วนะคะพี่ๆเพราะว่าเวลาเขาตัดเนี่ยเขาให้ตัดแบบนี้กำแบบนี้แล้วก็ตัดไปเลยฟึบฟึบให้มันเสมอกันเนาะเดี๋ยววันนี้พลอยจะลื้อ ลื้อสวนตรงนี้ออกให้หมดเลยนะคะลื้อออกให้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ แล้วก็จะเอาต้นนี้ไปปลูกต้นนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่นี่นี่ อันนี้สนบลูนะคะสนบลูจะออกเป็นสีฟ้าๆหน่อย นี่ค่ะฟ้าๆแบบนี้หน่อยเขาเรียกว่าสนบลูนะคะเดี๋ยวพลอยจะเอาไปปลูกหลังบ้านนะคะพี่ๆ ให้มันดูสวยงามกว่านี้เนาะแบบนี้มันมันยังไงก็ไม่รู้ เอามาไว้ตรงนี้แล้วมันไม่สวยอะค่ะพี่ๆค่ะก็เลยจะ ปรับเปลี่ยนนะคะให้มันดูดีขึ้นมา นี่แหละค่ะต้นไม้ที่พลอยไปซื้อวันนี้นะคะวันนี้บรรยากาศเช้า วันนี้ที่บ้านพลอยบรรยากาศดีมากมาทักทายพี่ๆนะคะในเช้าวันนี้เนาะ สามีพลอยก็นี่แหละค่ะ ตื่นเช้ามาก็ดื่มกาแฟก่อนนะคะทุกเช้าแล้วพลอยก็จะกิน apple cider vinegar นะคะทุกเช้านะคะ
ใจมากินกินกาแฟ
นะนี่เจไม่กินกินกาแฟ นี่นะคะเด็กๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆค่ะที่พลอยมาอัปเดตในแต่ละวันเนาะค่ะเนาะว่า วันนี้เช้าวันนี้เป็นยังไงอันนี้คือกล่องของสระว่ายน้ำ ที่เราเพิ่งประกอบไปนะคะพี่ๆนี่มันจะมีหลายตัวเลยค่ะ แล้วเขาก็จะแถมพวกอะไรมาให้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นเครื่องกรองเครื่องกรองทำความทำความสะอาดนะคะเห็นไหมคะไม่ให้อ่า เหมือนปกติเราเล่นน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะขุ่นใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีเครื่องกรองไม่มีอะไรน้ำจะขุ่นแล้วก็จะดำจะหมองอย่างเงี้ยแต่พอเราเวลาเราเล่นน้ำปุ๊บเราก็เปิดเสียบปลั๊ก เปิดตัวนี้นะคะไม่เป็นไรนะไม่ช็อตนะคะพี่ๆคือปลอดภัยมากนะคะน้ำเขาจะทำงานวนหมุนของเขาอย่างเงี้ยค่ะตามสายมันก็คุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปอยู่นะพี่ๆค่ะนี่บรรยากาศหลังบ้านพลอยเดี๋ยวพามาดูนี้ก่อนค่ะ มะละกอ อืมพอแต่ได้เก็บไหมเนาะนี่โอ้อันนี้เริ่มสุกแล้วค่ะพี่ๆเนี่ยลูกเล็กมันก็สุกแล้วนะคะพี่ๆถ้า ก้นเขาเหลืองแบบนี้นะคะ โอ้ยต้นนี้ซื้อมาคุ้มค่ากับราคามากพี่ๆค่ะเพราะว่า พอซื้อมานี่ใครมาก็เก็บกินได้เลยอันนี้ ต้นอันนี้ใหญ่มากอย่าเพิ่งเล่นนะลูก
โอเค
โอเค <laughs> ให้มันสายก่อนหนูอย่าเล่นแต่เช้านะ สายๆก่อน เด็กหน่อยก็สิมาเล่นค่ะพี่ๆค่ะล่อมาเล่นร้านพ่อยก็ได้ อยากเล่นน้ำก็เลยว่าอย่าพึ่งเด้อลูกเด้ออย่าพึ่งนะลูกนะ <laughs> อันนี้ต้นอันนี้พ่อยกับใหญ่คักใหญ่เน่ค่ะต้นสนหอมไรยุงนะคะใหญ่มากเลยค่ะต้นนี้ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ตอนแรกนี่มันตายหมดเลยนะ พอมันเจอหน้าร้อนนี่ตายหมดเลย ตอนนี้เริ่มเริ่มโตแล้วค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มาทักทายพี่ๆกันประมาณนี้นะคะอยากให้อัปเดตกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
มีปลาฉลามด้วยอ่ะ
ไม่มีปลาฉลามหรอก ไม่มีปลาฉลาม
สิ
เออมาอัปเดตกันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าเฮ้ยเกิดอะไรกับกับพลอยบ้างนะคะหนึ่งวันกับพลอยนี่เพราะว่าในแต่ละวันนี่ช่วงนี้อย่างที่พลอยบอกไปเนาะว่าวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม พลอยว่าจะ จัดสวน จัดสวนการ์เด้นนิดๆหน่อยๆนะคะจัดสวนตามสไตล์พลอยนี่แหละค่ะเพราะว่าเราซื้อพวกเอ่อ พวกต้นมงต้นไม้มาแล้วเนาะค่ะเนาะพลอยก็เลยว่าจะ ทำการจัดสวนวันนี้นะคะเพราะว่า วันนี้นี่มีแผนจะไปรับเพื่อนสามีนะคะจะไปดูฟุตบอลด้วยกันค่ะอยู่ที่โรงแรมแล้วก็จะพาแกไป ซื้ออ่าเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้า เป็นพวกเสื้อกีฬาค่ะพี่ๆค่ะที่ในทีมฟุตบอลบุรีรัมย์นั่นแหละแต่สามีจะซื้อให้นะคะเป็นของขวัญเราก็เลยนี้ก็เลยไม่ต้องทำอะไรมากค่ะก็เลยว่าจะจัดสวนหลังบ้านแล้วก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะคะให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าพี่ๆจะชอบวิดีโอนี้นะคะถ้ามีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอแล้วก็คลิปที่พลอยมาโพสต์ฝากพี่ๆนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>